เราเจอสวอนซีค่ะ
ค่ะ
นาทีที่ ยี่สิบห้า ค่ะ สวอนซีเกือบจะได้ประตูขึ้นนำนะคะ
โอ้โห
เป็นบาร์ลี่ที่โหม่งไปชนคาน
แม่นคานก่อน
แหม มีหวาดเสียวกันก่อน แล้วก็มาในช่วงนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกค่ะ ทีโอวาคอตเปิดลูกเตะมุมขึ้นมานะ ทำให้ได้ยิงแต่ว่ามิเชลฟอร์มก็ยังป้องกันเอาไว้ได้ หมดครึ่งแรกก็ ศูนย์ศูนย์ นะคะ
อืม
มาในครึ่งหลังค่ะชิรุก็ได้โอกาสยิงนะคะ จังหวะนี้แต่ว่าทางด้านของฟอร์มนั้นยังฟอร์มดี
ฟอร์มดีต่อเนื่อง
ยังไม่หลุดฟอร์มนะ
ยังดีอยู่
ใช่ แล้วก็มาจังหวะนี้ค่ะทางด้านของทีโอวาคอตได้หม่งนะคะ บอลนั้นก็ชนเสาออกอีกโอ้
โอ้ คลุกคลิกคลุกคลิก
มันแล้วสุดท้ายเนี่ยจนแล้วจนรอดก็มาได้ประตูจนได้นะสำหรับอาร์เซนอลนาทีที่ แปดสิบหก ค่ะ เป็น
โอ้โห
วิลเชียร์ยิงด้วยซ้ายนอกกรอบ
เท่อะ
บอลนั้นก็พุ่งเข้าไปสวยงาม
การต่อบอลเข้ามาแล้วหน้าประตูแล้วจังหวะสุดท้ายก็ไม่พลาดอะค่ะ
ใช่นะคะ ก็ผ่านเข้าสู่รอบ สี่ นะคะ ไปเยือนไบรตันนะคะ ทีมแชมเปี้ยนชิพคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้ ช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดนะคะ สี่ทุ่มตรงนะคะ แฟนๆอาร์เซนอลก็ได้ดูแหละ
อืม อ่ะ